สวัสดีครับ พบกับรายการ ไร้สาระกับครูแว่นนะครับ กลับมาอีกแล้ว ติดตามดูว่าวันนี้ผมจะไร้สาระกับอะไรนะครับอ่ะ ไปเร็วๆเลยนะครับเพราะนี่มันก็มืดแล้ว Panasonic นี่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Panasonic แต่เป็นในรูปแบบของไฟฉายนะครับ อ่ะผม เล่าให้ฟังก่อน Panasonic Corporation นะครับ เป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ชื่อเดิมมีชื่อว่ามัตสุชิดะอิเล็กทรอนิกส์อินดัสเทรียลนี่ไงผมหามาจากวิกิพีเดียนะ ก่อตั้งในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งแปด กูยังไม่เกิดเลย <laughs> โดยนาย ให้เกียรติเขาหน่อยนะครับ โคโนะสุเกะ มัตสุชิตะนะถ้าผมพูดผิดผมขอโทษด้วยนะ ผมไม่ค่อยถนัดภาษาที่ไม่ได้พูดบ่อยๆ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมือง คะโตมะ จังหวัดโอซาก้า อ๋อโอซาก้านี่เอง เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ National Panasonic Technics และบริษัทแม่ของซันโย อ๋อ รู้ที่มาละ แก๊งแก๊งนี่แหละ แก๊ง Panasonic ปัจจุบันได้รับการจัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes ให้ติดอันดับบริษัทขนาดใหญ่อันดับที่ แปดสิบเก้า ของโลกประเทศไทย ว้าว ไม่ธรรมดาฮะ ในฝั่งของประเทศไทย ในประเทศไทยผลิตภัณฑ์ของบริษัทเข้ามาจำหน่ายตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งสาม กูก็ยังไม่เกิด <laughs> มิน่าละเกิดมาเห็น Panasonic ละ โดยบริษัทตัวแทนจำหน่ายชื่อ บริษัท Seal National Sale and Service จำกัด ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อไปเป็นบริษัท Seal National จำกัด และปัจจุบันใช้ชื่อว่าบริษัท Panasonic Seal Sale ประเทศไทยจำกัดตั้งแต่ปี สองห้าสี่หก เป็นต้นมา โอเคไหมครับ อ่า อันนี้คือผมหาข้อมูลเกี่ยวกับ Panasonic มาให้นะครับ เพราะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของไฟฉาย Panasonic บี เอฟ บี เอส ศูนย์ หนึ่ง บี เอ็ม ที ขีด ดับเบิลยู จะยาวไปไหนวะ เป็นไฟฉายตัวสีขาวๆนะครับ ผมอย่างนี้ก่อน ประสบการณ์จากคนขายนะครับ แล้วก็คนใช้นะ ผมจะแนะนำอย่างนี้ ถ้าคุณสนใจไฟฉาย Panasonic Panasonic เขาจะออกแบบมาให้เป็นไฟฉายที่ใช้กับบ้าน นะครับ หยิบจับง่าย เพราะฉะนั้นขนาดขนาดมันจะ ไม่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 เล็ก ไม่รุ่นนี้ไม่ได้เหมาะพกพาครับ เหมาะเอาไว้ใช้ในบ้าน ใช้ในเวลากลางคืนหรือเวลาไฟดับนะครับ ตัว body เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพลาสติกเหนียว คือของก็ดีเลยแหละ ของก็โคตรดีเลย ราคาดีด้วย ราคาผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เป็นราคาต่ำที่สุดที่ผมจะขายได้แล้วนะ body เป็นเป็นพลาสติกนะครับ สวิตช์ปิดเปิดมีจังหวะเดียวครับ แล้วก็มีหลอดไฟอยู่ สี่ หลอด ใช้เลนส์เป็นตัวช่วยขยายแสงให้มันโฟกัสมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมมีวิดีโอตอนช่วงท้ายๆคลิปด้วยนะครับผม แล้วนี่ผมจะเล่าสเปคสรรพคุณให้ฟังก่อน เป็นไฟฉายที่เหมาะซื้อฝากคนแก่ครับ หรือฝากแฟนนะ แบบผู้หญิงอย่างเงี้ย เอาเอาแบบแฟนผู้หญิงนะ เอาแฟนผู้หญิงก่อน <laughs> แบบเขาอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยชอบเทคโนโลยีเหมือนเรา แล้วแต่คนนะลองเดาใจดูนะครับ เขาอาจจะชอบแบบที่มันใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องปวดหัวมาก ไม่ต้องเธอต้องเสียบชาร์จตรงไหนต้องเอาถ่านอะไรเขาไม่ต้องเอาง่ายๆ วางไว้ที่บ้านอะไรเงี้ย หรือเอาซื้อไปฝากคนแก่ ซื้อไปฝากพ่อตาอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยแนะนำเลยใช้ได้แล้วใช้ได้นานด้วย มันใช้ถ่านขนาดไซส์ D-Dog ครับ ถ่านก้อนใหญ่เคยเห็นไหม เออ รุ่นนี้เปิดได้ หกสิบ ชั่วโมงนะครับ ความสว่างของมันคือ หนึ่งพัน ลักซ์ หรือเทียบเท่ากับ เจ็ดสิบสาม ลูเมน สุดยอดแล้วฮะ เดี๋ยวไปดู performance ของมันกันนะครับ นี่ผมเล่าสเปคก่อนนะ นี่ หนึ่งพัน ลักซ์ หรือความสว่างประมาณ เจ็ดสิบสาม ลูเมน แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ มันประกอบด้วย สี่ เลนส์ นี่ประกอบด้วย สี่ แอล อี ดี เส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ใช้ถ่านไซส์ดีสี่ก้อน เปิดทั้งชาติอะ คือเขาออกแบบมาให้เหมาะสำหรับใช้งานในบ้านครับ Panasonic ใช้งานให้ง่ายๆ และอยู่ได้นานๆ runtime นานๆ สินค้า Panasonic จะประมาณนี้ฮะ คุณเปิดไปเลย มันเหมือนแบบคุณติดพายุติดอะไรอยู่อะ ไฟฉายคุณอยู่กับไฟฉายตัวเนี้ย คุณจะมีแสงสว่าง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ไฟฉายบ้าพลังครับ มันจะไม่แบบแข่งขับลูเมนออกมาเยอะๆ พกพาได้ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่เลยครับ คนละแนวเลย ซื้อฝากคนแก่ครับ ซื้อฝากผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่ใช้ชีวิตง่ายๆฮะ ใช้พวกนี้ครับ เขาจะบอกเลยถ่าน D-Size สี่ก้อนนะครับ ถ้าใช้ Panasonic Evolta Made in Japan หกสิบ ชั่วโมง ถ้าใช้ Panasonic Alkaline Made in Thailand ห้าสิบห้า ชั่วโมง โอ้โห มีการเทียบให้ดูครับ Panasonic Manganese Made in Indonesia สามสิบ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าอยากใช้ runtime ที่นานที่สุดใช้ Evolta ครับ ถ้าถามผมถ่าน alkaline อะไรก็ได้ครับ ยัดๆเข้าไป <laughs> ขอให้เป็น alkaline เพราะความจุมันเยอะ โอเคไหม ความลูมิเนียสเจ็ดสิบสาม โอเค น้ำหนัก น้ำหนักก่อน น้ำหนักก่อนใช้ก่อนใส่ถ่าน สองร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ นี่เราก็จะมีคู่มือให้ครับ สังเกตไหม สินค้าที่มาจากญี่ปุ่นน่ะ เขาจะมีวิธีการอธิบายของเขาอ่ะ เออ จะเป็นรูปมันจะได้ดูง่ายครับ ใส่ตามรูปอะ มี mark ตามนี้ ใส่ไม่ยากครับ จับก็ง่ายครับ น้ำหนักก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ใช้งานได้ดีฮะ แยกส่วนออกมาแล้วข้างในเนี่ยมันก็จะมี เออ เขาเรียกอะไรอย่างเป็นสัญลักษณ์ให้ใส่ถ่าน ใส่ตามนี้นะเว้ย ใส่ตามรูปอ่ะ เขาแนะนำไว้แล้ว ถ้าใส่ผิดเป็นอะไรไหมพี่ ถ้าใส่ผิดบางทีอาจจะติดนะ แต่ผมผมผมจะไม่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 ทดลอง เออเดี๋ยววันหลังทดลองให้ดีกว่า ว่ามันจะติดไหม แต่ว่าบางทีมันก็ติดนะครับ เคยใส่ไฟฉายกับเคยใส่ถ่านกับขั้วไหม เคยครับ มันติดด้วยแต่นานๆมันจะสร้างแก๊สขึ้นมาครับ แล้วมันก็จะดันโบลออกมา เพราะฉะนั้นก็ใส่ตามรูปดีกว่าครับ เพราะเดี๋ยวกลัวอีกเปิดติดไม่ติด เปิดไม่ติดอีกอะไรอย่างเงี้ย ใส่ตามรูปครับ แนะนำนี่ผมก็ใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็เอาหลอดครอบเข้าไปทำตาม instruction ที่เขาให้มา ก็ถือประมาณนี้ฮะ ไม่ยากครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะทำ performance clip ให้ดูนะฮะ ไปคลิปสั้นๆนะว่ามันสว่างขนาดไหน เผื่อวันนี้เพื่อนๆไม่เคยเห็นครับ ผมลองไปถ่ายดูที่ร้านนะครับ ร้านของผมเอง ลอง นี่ปิดไฟละ ลองเปิดเอาใช้ไฟฉายดู ก็สว่างนะ ไม่เบานะ สว่างเลยแหละ หาของได้อะ เนี่ย แล้วตรงกลางมันจะเป็นจุดโฟกัสได้นะครับ อืม พอดีรูปมันอาจจะไม่ชัดนะ แล้วผมบังเอิญเดี๋ยวมือไปกดปิดอีกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เนี่ยแสงมันจะไปรวมตรงกลางทำให้มันพุ่งไกล นะครับ ทำงานได้อะไม่มีปัญหาใช้งานได้ อ่าโอเคไหมครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูอีกคลิปหนึ่งฮะ นี่ผมทำไว้อันนี้ อ่าลองดูตรงนี้มืดๆเลยนะ เป็นห้องลองเสื้อ เปิดไฟดูครับ เห็นไหม ใช้ได้เลยอ่ะ ไม่เร็วไม่เร็ว ไม่ได้เชียร์นะ แต่มันใช้ได้จริง แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสครับ สว่างประมาณนี้คุณโอเคไหม ไปไหนก็ได้ฮะ ติดรถก็ได้ ถูกด้วย ราคาไม่แรง ซื้อหาได้เลย ไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่ถ้าคุณ ฟังตรงนี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยี ชอบลูเมนเยอะๆ ชอบให้มันวุ่นวาย ชอบปรับโหมดเยอะๆ แนะนำ Fenix ครับ ผมมี Fenix ขาย Panasonic อาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณครับ แต่ถ้าซื้อฝากแฟน ซื้อฝากผู้ใหญ่ ผมว่าตัวเนี้ยจบ ไม่งั้นเขาจะโทรมาถามคุณครับ เฮ้ย มันใช้ยังไงอะลูก ทำไมไฟฉายมันกระพริบกระพริบอยู่ตลอดอะลูก ใช่ไหม เออ ลองดูครับ ลองเลือกของให้มันเหมาะกับคนดู ถ้าถามผม ตัวนี้ดีตรงความสว่าง และผมเป็นคนที่ไม่ชอบ step เยอะ ความสว่างได้ ราคาได้ แล้วก็ step มี step เดียว เปิดปิดถ่านไปที่ไหนในโลกก็หาได้ คุณสามารถพาไอ้ไฟฉายเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวฮะ ถ่านไปหาซื้อเอาข้างหน้า ผมเชื่อว่าที่ไหนก็มีถ่านไซส์เนี้ย โอเคไหม ไม่ต้องมาชาร์จเชิญให้มันปวดพี่ ผมต้องเปลี่ยนถ่านชาร์จไหม ถ้ามีตังค์ถ้าอยากลำบากก็ซื้อถ่านชาร์จไซส์ดีมา ดีไหม ดีใช้ซ้ำได้บ่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณซื้อถ่านชาร์จมานะ ผมแนะนำนะ ให้คุณใช้ไฟฉาย ให้เต็มที่ อย่าให้ถ่านชาร์จมันมีโอกาสพัก ให้มันใช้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  เหมาะสำหรับใช้งานครับ เช่นคุณเปิดอู่รถยนต์นะฮะ เออ หรืออู่ซ่อมอะไร หรือเป็น เป็น เป็นการเกษตร เออ ทำฟาร์มอย่างเงี้ย จะเดินเข้าไปดูอะไรตอนกลางคืน ถือนี่ไปเลยฮะ สะดวกกว่าแล้วหาง่ายตกหาง่ายครับสีขาวแล้วคุณใช้มันไม่คุ้มเลยนะถ้าคุณตั้งใจจะวางกระถานชาร์จไว้แล้วอะ คุณรวมฐานชาร์จกับ ราคาฐานชาร์จแท่นชาร์จกับไฟฉายรวมเป็นรวมเป็น cost ก้อนหนึ่งเลยครับที่คุณจะต้องจ่ายไปแล้วคุณก็ใช้หลอดไฟให้คุ้มค่าครับ ไม่มีปัญหาถ้าใช้กระถานชาร์จ ไฟฉายคุณต้องใช้ให้คุ้มค่ามากแต่ถ้าคุณไม่ได้คิดเฮ้ยไฟฉายจะต้องคุ้ม ต้องใช้ฐานชาร์จให้มันคุ้มค่าเราไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นใส่ฐานธรรมดาเถอะไม่ต้องปวดหัวด้วย โอเคไหมสนใจก็มาดูที่ร้านครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็สั่งซื้อผ่านทาง YouTube ได้ครับนี่เป็นราคาต่ำที่สุดที่ผมจะขายให้ได้แล้ววันนี้แค่นี้ครับ